ละอองดาวพราวแสงอยู่บนฟ้า
เฮ้ยเดี๋ยว ส่งกระเป๋าคุณดาวมา
เรื่องอะไรคุณดาวจะกลับกับผม
เฮ้ย อย่ามาขี้ตู่นะคุณดาวจะกลับกับผม
ไม่ใช่
ไม่ใช่เอามาเลยนี่
ไป ไป คุณดาวมาพอดี เดี๋ยวให้คุณดาวตัดสินดีกว่าว่าจะกลับกับใคร
ได้เอาสิเดี๋ยวก็รู้ว่ากลับกับใครโถ่เว้ย คุณดาวครับ
ลองดาว นี่เธอจะกลับกับพี่ไหม
เสียใจด้วยนะคะทุกคนละอองดาวกับแล้วท่านชายพร้อมๆกับพวกเราค่ะ
แม่ละอองดาวนี่เสน่ห์แรงจริงเลยนะคะอยู่ๆก็มีราชรถมาเกยแบบเนี้ย กอดกอดรอพระดาด้วยกอดไปกอด
จับมือกันเลยเหรอเนี่ย ไม่ได้ไปส่งไม่เป็นไรขับตามก็ได้วะ หนีไปไหน ลูกพ่อลูกพ่อ ไอ้ทัชชัยทัชชัยทัชชัยรอด้วยทัชชัยทัชชัย
หนูดา กลับมาแล้วเหรอลูกไปเที่ยวมาแล้วสนุกไหม
ไม่เห็นจะสนุกเลย แถมยังรู้สึกแปลกๆอีกอะ
แล้วมันแปลกยังไงอะลูก
ก็หลังละอองดาวกดสิคะ ไปติดอยู่กลางทะเลด้วยกันแค่คืนเดียวอะกลับมาก็เลิกทะเลาะกันแถมยังพูดจาดีๆใส่กันอีกอะป้าดารู้สึกแปลกๆนี่ก็ไม่รู้อะแม่
อย่างนี้มันไว้ใจไม่ได้แล้วนะลูก พดา แม่ว่าหนูอะ เปลี่ยนใจมาทางท่านชายสดายุจะดีกว่า
กับท่านชายอ่ะพดาก็พยายามสนิทเสน่หาอยู่นะคะ แต่ตราบใดที่ยังมีนางละอองดาวอ่ะคอยเป็นขวากหนามตำเท้าพดาอยู่แบบเนี้ยพดาคงไปไหนทำอะไรไม่สะดวกแน่ๆเพราะมัน พร้อมที่จะตะเกียกตะกาย เพเยอไปทุกๆทางที่พดาต้องการไม่ว่าจะเป็นทางกฎหรือทางท่านชาย
แล้วลูกจะปล่อยให้มันเผยออยู่อย่างนี้หรอ
น้อยไปสิคะ พดาไม่ยอมปล่อยให้มันเพเยออยู่ได้นานหรอก
คุณดาวกลับมาแล้วค่ะ
ยังไม่ได้ถามซะหน่อย
อืมแล้วนาพูดถูกใจคุณกฎหรือเปล่าล่ะคะ
เมื่อมองฟ้าค่ำคืนนี้ ไม่มีดาวบ้างเลยหรือไร เหมือนลึกๆในใจ ที่ฉันไม่มีใครเลย สักคน เพิ่งจะรู้ว่าบนฟ้าในเวลาที่ฟ้าไร้ดาว ฟ้าก็ดูมองเศร้า เงียบเหงาเหมือนใจเราเอง แต่ในวันนั้น วันที่มีดาวอยู่ ฉันกลับไม่รู้ ไม่แงนมองดูบนฟ้า เมื่อดาวจากไป ฉันจึงได้รู้ว่า ฟากฟ้าที่งามจับตาไม่มีคุณค่าเมื่อฟ้าไร้ดาว ละอองดาวพราวแสงอยู่บนฟ้า แต่เมฆมาบังตา มองไม่เห็นแสงดาว ละอองดาวถ้าคราวนี้คงไม่สาย ที่แล้วมาเคยผิดไป ฉันขออภัยต่อดาว หากว่าดาวจะมีเมตตา ส่องแสงลงมาอย่างฉัน
ดาว
ให้เรากลับมารักกัน
เธอเป็นไงบ้างอะ
ไม่เป็นอะไรค่ะ
เหมือนกับที่ฟ้ารัก
คุณกรกฎมายังไงคะมาคนเดียวเหรอคะ
ก็มาตามหาเธอไง
ดา ว
ส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือไง อย่างน้อยจะได้มีใครเห็นเรา
เอามาให้ฉันทำเอง แล้ว แล้วทำยังไงอะคะ
ก็เปิดไฟเป็นแบบยาวสั้นยาวไง เอส โอ เอส น่ะขอความช่วยเหลือ
ละอองดาวพราวแสงอยู่บนฟ้า แต่เมฆมาบังตา มองไม่เห็นแสงดาว ละอองดาวถ้าคราวนี้คงไม่สาย ที่แล้วมาเคยผิดไป ฉันขออภัยต่อดาว หากว่าดาวจะมีเมตตา ส่องแสงลงมาอย่างฉัน ให้เรากลับมารักกัน เหมือนกับที่ฟ้ารักดาว แต่ในวันนั้น